สวัสดีครับวันนี้ผมมี พระเครื่องนะครับพระเครื่องนะเดี๋ยวอันนี้เอาออกก่อน พระเครื่อง นี่ที่หลายๆท่านนะครับเข้าใจผิดนะว่ามีเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลอย่างเดียวหรือมีเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลอย่างเดียวนะครับ นี่แบบนี้ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะนี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับให้ดูชัดๆนะ นี่ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับพบเจอน้อยมากนะครับน้อยมากนะในวงการพระเครื่องนะครับของจังหวัดกำแพงเพชรหรือว่าแถวอำเภอขานุนะที่ได้เช่าหากันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเจอเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ แต่ชุดเนี้ยเป็นเนื้อเงินทั้งหมดนะครับนี่ มีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ไปดูเลยมีหลวงพ่อเสงี่ยม หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับแล้วก็หลวงพ่อทวีปวัดจันทรามนะครับเหรียญรุ่น พลังสามแผ่นดินนะครับถือว่า เนื้อเงินเนี่ยพบเจอน้อยมากนะครับพบเจอน้อยมากนะครับน้อยมากจริงๆนะครับเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย เจอเหรียญที่3ที่4นะครับแต่ชุดเนี้ยดีนะครับดีหน่อย ไปซื้อที่บ้านนะครับบ้านเดียวเลยนะครับนี่ ของคนมีตังหน่อยนะเขาก็จะเช่าเก็บไว้แบบนี้เป็นเนื้อเงินทั้งหมดนะครับ <coughs> สมัยก่อนขายกันหลักพันนะครับนี่ แบบนี้นะขายกันหลักพันนะ พี่ๆนะที่พบเจอนะครับแบบนี้เช่าเก็บได้กล่องจะใหญ่มากนะครับกล่องจะใหญ่มากเลยนะแต่อันนี้ไม่มีกล่องนะครับผมเข้าใจว่า พอสั่งจองได้เสร็จก็ใจร้อนรีบรับกลับเลยนะครับแต่เป็นพระแท้ดูง่ายนะแบบนี้นี่ พี่ๆที่พบเจอก็ อยากจะเช่าบูชาหรือว่าอยากเช่าบูชาต่อจากผมผมก็ยินดีนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกทีหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูเหรียญอื่นแกะยากเลยนี่ เหรียญนี้แกะได้ นี่ นี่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  นี่เป็นเนื้อเงินเลยนะเป็นเนื้อเงินเลยนะ องค์หนึ่งหนักเท่าไหร่เอ๊ะเดี๋ยวลองชั่งดูดิลองชั่งดูดิ ลองชั่งดูดิ องค์หนึ่งจะหนักกี่กรัมนะครับองค์หนึ่งหนักกี่กรัมนะ ชั่งเลย โอ้โห11 กรัมนะครับ11 กรัมนะนี่ ถือว่าเนื้อเงินจ๋าแน่นอนนะครับเนื้อเงินจ๋าแน่นอนนะครับนี่ มีทั้งหมดกี่เหรียญเดี๋ยวผมนับดูก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เหรียญนะครับนี่ นี่นะนี่นะนี่นะสมัยก่อนเหรียญพันกว่าบาทนะครับเหรียญพันกว่าบาทนะครับ นี่ดูคราบออกไซด์แป๊บนึง นี่เห็นไหมมีคราบออกไซด์ด้วยคราบ สีน้ำตาลนะครับบางเหรียญก็จะเป็นม่วงๆนะเพราะว่าอันนี้ไฟสว่างหน่อยนะก็จะมองยากหน่อยนะครับนี่พระแบบนี้น่าเก็บมากนะครับพี่ๆที่พบเจอก็เก็บได้นะหายากนะชุดนี้ผมแบ่งไม่หมดนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะนี่พระน่าใช้มากนะครับ